ต้าเจนเซ่นกับไฮโซ กรและเรียกได้ว่าเป็นไม่มีใครที่ไม่รู้จักของทั้งคู่ คนสวยอย่างศรีริต้าเจนเซ่นกับ สามีไฮโซกรทรงเดชและ ก็ทำให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขและสมบูรณ์แบบมากขึ้นไปอีกแล้วตอนนี้ก็ในโซเชียลของพ่อแม่จะมีแต่รูปของลูกชายสุดที่รัก บอกเลยว่าหล่อสุดๆเลยค่ะ อย่างภาพล่าสุดแม่ศรีริต้านั้นก็ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมกับภาพน่ารักน่ารักของลูกชายที่ในให้แบบใกล้ๆ และให้เห็นกับแบบเต็มๆตาของน้องกวินมาแจกความสดใสนั่นเอง และเห็นในครอบแล้วยิ้มแล้วบอกเลยว่าอยากจะ กลายเป็นมากๆลูกเลยล่ะ ฉายแววหล่อตั้งแต่เด็กจริงๆ ภาพเช็ดนี้แต่เช็ดอินเตอร์ คอมเมนต์และที่มีแต่คนชมความหล่อนั่นเอง และความน่ารักของน้องกวินนั่นเอง น่ารักมากๆเลยค่ะ